สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Console Hub เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ ปิดระบบต่ออายุอัตโนมัติของไม่ว่าจะเป็น PlayStation Plus หรือว่า EA ACCESS นะครับ หลายคนอาจจะเจอปัญหาว่าสมัครแล้วปิดตรงไหนนะครับผม เรามาดู PlayStation Plus ก่อนนะครับ PlayStation Plus เนี่ยสามารถปิดตรงนี้ได้นะครับ ก็คือหัวข้อ PlayStation Plus เลยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ Manage Membership นะครับผม ก็ไปกดที่ตรง Subscribe นะครับ รอสักครู่นะครับ มันจะขึ้นมาว่าของเราเนี่ยหมดวันไหนต่ออายุวันไหนนะครับ เราก็กด Turn off auto renew นะครับผม นี่ของ PlayStation Plus ก็มีเท่านี้นะครับ ต่อไปครับไอ้วิธีที่2เนี่ยจะเป็นการ ปิดได้ทั้ง PlayStation Plus แล้วก็ EA ACCESS เลยนะครับ ก็คือเข้ามาที่ Setting แล้วก็ Account Management นะครับ แล้วก็ Account Information ครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อต่างๆเนาะ ให้เราเลื่อนมาที่ PlayStation Subscribe นะครับ ก็คือหัวข้อนี้จะจัดการเกี่ยวกับระบบ Subscribe ของ PSN นะครับผม ก็กดเข้าไปก็จะเห็นว่าเรา Subscribe ไอ้ service ไหนไว้บ้างนะครับ ของผมก็จะมี PlayStation Plus หรือว่า EA ACCESS นะครับ เราก็กดเข้าไปแล้วก็กด Turn off Auto Renew ตรงนี้นะครับ คราวนี้ก็ปิดเรียบร้อยแล้วครับ ทุกครั้งที่สมัครใหม่หรือว่ามี เติมเงินเข้าไปหรือว่ามีการอัปเกรดระบบของ PlayStation นะครับ อัปเกรดเฟิร์มแวร์นั่นแหละครับ ก็ต้องมาปิดใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะเปิดเองอัตโนมัติตลอดนะครับ ทุกครั้งที่มีการอัปเกรด PlayStation ทุกครั้งที่เราเติมเงิน ทุกครั้งที่เราต่ออายุ มันจะเปิดให้เราใหม่ทุกครั้งนะครับ เราก็ต้องมาทำเหมือนเดิมมาปิดของมันทุกครั้งนะครับผม วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ